สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมวสารนะครับ หรือในวงการเรียกผมว่าไก่กายนะครับ วันนี้มีเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาอยู่ณที่นี้นะครับ อาณาจักร F C I Official ป่าโมกนะครับ สถานที่ที่นักแข่งนกทั่วโลกมีความใฝ่ฝันที่จะส่งนกมาแข่งกับเรานะครับ เพื่อเกียรติยศชื่อเสียงความยิ่งใหญ่ เงินรางวัลพอสมควร และคำว่า Champion to be number one นะครับ ป่าโมกแห่งนี้นะครับ เราจัดการแข่งขันในระบบ กรงรวมนะครับ สถานที่ที่ คุณส่งนกเข้ามา เราเลี้ยงให้ดูแลให้จัดการแข่งขันให้นะครับ นกจากยุโรป อเมริกา แคนาดา ฟิลิปปินส์ เอเชีย มารวมณที่นี้นะครับ นกที่ดีที่สุดเก่งที่สุด ของทุกๆกรง มารวมกันอยู่ที่นี่ ประวัติความเป็นมาของ F C I นะครับ เราเริ่มต้นการแข่งขันอย่างเป็นทางการ Official ในเอเชีย ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ครั้งแรกที่โรงแรมแม่น้ำกรุงเทพนะครับ ครับเราเริ่มจัดการแข่งขันครั้งแรก ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ที่โรงแรมแม่น้ำกรุงเทพมหานคร จัดการแข่งขัน จากเชียงรายถึงกรุงเทพ หลังจากนั้น เรารู้สึกว่ามันไกลไปหน่อย ก็เลยร่นระยะทางมาเป็นเชียงใหม่กรุงเทพ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็คืออาณาจักรป่าโมก F C I Official อันเดียวกัน แต่เราเปลี่ยนเส้นทางมาเป็น หนองคายกรุงเทพนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจัดการแข่งขันจากเชียงรายมากรุงเทพนะครับ และปีต่อๆมาถัดมา ก็เป็นการแข่งขันจากเชียงใหม่มากรุงเทพนะครับ โดยทั้งหมดโดยรวมๆแล้ว จากทั่วโลกมีการส่งมาที่ F C I ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ตัวต่อปี จัดการแข่งขันจากเชียงรายมากรุงเทพนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นการแข่งขันจากเชียงใหม่มากรุงเทพ และเราก็ได้เปลี่ยนเส้นทางปัจจุบันมาเป็นหนองคายกรุงเทพครับ โดยรวมๆแล้วทั้งหมดนะครับ นกจากทั่วโลกจะถูกส่งมาที่ป่าโมกนี้นะครับ สามพัน ถึง สี่พัน ตัวต่อปี แต่เราเคยมียอดสูงสุด ห้าพันสี่ร้อย ตัวต่อปีนะครับ เกียรติยศชื่อเสียง เงินรางวัลพอสมควร ถ้วยพระราชทานและคำว่า to be number one ยิ่งใหญ่สุด รอทุกท่านอยู่ที่นี่ และหลังจากนี้ผมจะส่งต่อให้คุณโจ คุณหรือคุณโจลาดพร้าว ซึ่งเป็นหนึ่งใน Official ของเรานะครับ เจ้าหน้าที่ของเราพาท่าน ชม กรงอาณาจักรป่าโมกที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ และเดี๋ยวเราค่อยค่อยกลับมาพบกับผมใหม่ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ
When the pigeon come to F C I ป่าโมก Loft, all staff will seal this uh, rubber band to the ring. You look, see? And take the hot weather to close the ring number. When finished, let them free. Go stay together. This is a new group. That's why we don't know who the owner. At the fair fair.
ตอนนี้เราก็ผสมน้ำยานะครับ จะฉีดพ่นนะครับ ของกรมปศุสัตว์นะครับ ใส่อีกหน่อยนึง อ่า เติมน้ำเลย โอ้ ครับ เราก็ไล่เผาแก๊สไปก่อนนะครับ ป่าก็ขึ้นมาควบคุมเองนะครับ การล้างกรงการความทำความสะอาดนะครับ ครับ ต้น ครับ ป๋าก็มาควบคุมเองนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ครอบอยู่นะครับเราก็จะไล่ฉีดมานะครับ ครับ ชุดพวกนี้จะเป็นนกชุดที่ครอบอยู่นะครับ ครับผม ป๋าก็ขึ้นมาตรวจตาดูแลทุกวันนะครับ เพราะจะค่อยขึ้นมาดู เรื่องความสะอาดด้วยนะครับ ส่วนผงชมพูเราเปลี่ยนใหม่นะครับเราไม่ใช้กระปุกนะครับเราจะใช้ ของที่สั่งซื้อจากพี่จุนนะครับมันจะกินง่ายกว่ากันนะครับ แล้วก็ใช้วันต่อวันนะครับเปลี่ยน หัวผู้เราก็เตรียมมาแล้วนะครับเตรียมที่จะ ฉีดเผาขนนกที่มันหลุดนะครับที่พวกที่ถ่ายขนนะครับขนเล็กๆส่วนทางเดินเดี๋ยวเราจะม็อบแล้วก็ลงน้ำยานะครับ ตลอดแนวเลยนะครับ นี่เป็นกรงที่เผาแล้วนะครับฉีดพ่นน้ำยา แล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ขั้นตอนสุดท้ายก็คือจะ ล้างทำความสะอาดตรงทางเดินนะครับยาวตลอดแนวเลยนะครับแล้วก็ ใช้ม็อบ ชุบน้ำยานะครับ
หลังจากที่คุณโจนะครับได้ท่านได้พาพวกท่านไปดูกรงนก แนะนำทัวร์กรงต่างๆนะครับผมขอแนะนำ ผู้บริหารของป่าโมกนะครับ คุณเพิ่มศักดิ์สิงห์สมบูรณ์นะครับท่านประธานนะครับ
สวัสดีครับ
ป่าโมก เอฟ ซี ไอ นะครับคุณเน็ตนะครับผู้ดูแลระดับมืออาชีพ professional นะครับ คุณโจนะครับหนึ่งในคณะกรรมการและแผนกต่างประเทศนะครับ ทาง เอฟ ซี ไอ ของเราเนี่ย เราสามารถนะครับรองรับนกได้หลายพันตัวนะครับ ห้าพัน หกพัน ตัวได้สบายนะครับ สำหรับ สำหรับเอเย่นต่างประเทศนะครับเราก็มีทั่วทุกมุมโลกนะครับสามารถส่งนกมาที่เราได้ และคุณเพิ่มศักดิ์สิงห์สมบูรณ์ได้เล็งเห็นนะครับถึงความลำบากของพวกเราระดับกลางระดับรากหญ้านะครับในช่วงโควิด ท่านก็เลยผ่อนผัน เป็นเป็นการ ช่วยเหลือนะครับ โดยการส่งนกก่อน ยังไม่ต้องเสียสตังค์อะไรนะครับหลังจากการแข่งขันไปแล้วหนึ่งร้อยกิโล ถึงมาเก็บนกที่เหลือถึงค่อยมาเก็บนะครับ ก็ได้คุณเพิ่มศักดิ์ ได้คุยตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกนะครับทั้งไทยและต่างประเทศรู้สึกยินดีมากนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติร่วมมาสนุกในการแข่งขัน เอฟ ซี ไอ เป็นปีที่สี่ปีนี้แล้วนะครับ รู้สึกขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านขอให้ส่งนกมาเยอะแยะนะครับ อ่าเราไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับจนกว่าจะทดสอบร้อยกิโลผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็จะแจ้งให้ทราบภายในสิบวันถึงจะนำเรียนท่านสมาชิกนะครับเพื่อชำระค่าสมัคร นะครับที่ค้างกันอยู่นะครับขอให้ท่านสมาชิกได้ไว้วางใจของเราและเราได้พัฒนารูปแบบหลายอย่างนะครับตามที่ท่านได้เห็นในคลิปโดยมีคุณวัฒน์นะครับพี่โจลาดพร้าวเราและคุณเน็บนะครับเมืองหนึ่งประเทศไทยนะครับได้มากำกับการดูแล นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งปีต่อไปนะครับ สมาชิกได้มาดูท่านใดนะครับไม่มีนกพันธุ์อะไรหรือไงมาคุยกับผมได้โทรเลยนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สี่ แปด ห้า แปดได้ทุกเวลาเลยครับขอให้นัดล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับปกติผมจะมาทำงานที่นี่นะครับประจำ นะครับ เรียนให้สมาชิกทราบนะครับทุกคนเราเลี้ยงเหมือนกันมีการหุ้มห่วงอาหารกินเหมือนกันและอาหารของเราใช้อย่างดีนะครับไม่มั่วไม่อะไรไม่มีการประหยัดนะครับทำยังไงให้นกอยู่แย่ที่สุดผมภูมิใจที่สุดนะครับกำไรขาดทุนไม่ว่านะครับขอให้ เอ ที ไอ สมาคมสหพันธ์เราอยู่ยั่งยืนตลอดไปนะครับไม่แพ้องค์กรอื่นต่อไปนะครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับเดี๋ยวขอเชิญคุณเหน็บสร้างความมั่นใจให้กับสมาชิกหน่อยครับว่าการดูแลอย่างดี
พูดหน่อยดิพูดเลยพูดอะไรบ้าง
การดูแลอย่างดีอยู่ที่คุณประสบการณ์
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> อ่าคุณเหน็บ
พูดหน่อย
สรุปคือ
ไม่ไม่ อยากจะทำนี่
ครับ ก็ผมจะทำให้ดีที่สุดแหละครับ ครับ
ประสบการณ์กี่ปีที่ทำมาสิบสิบกว่าปีที่ คุณเน็บเนี่ยเขาดูแล FCI มาทั้งหมดก็มีประสบการณ์ ที่สามารถที่จะโชว์แววให้ได้ฮะไม่ต้องห่วงครับสมาชิก
ครับคุณโจให้ความมั่นใจ กับสมาชิกหน่อยนะครับว่านกมาถึง FCI คุณโจจะ มีมาตรการอะไรให้
นก
ครับ
นกทุกตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นของคนไทยและของต่างชาติมาถึงที่นี่เราจะทำการหุ้มห่วงหรือซีลเรียบร้อยแล้วไม่มีใครรู้เลยว่านกตัวนี้เป็นของใครเลี้ยงเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับไม่มีใครรู้เลยว่าแม้แต่คนเลี้ยงเองก็ไม่ทราบคุณเพิ่มก็ไม่ทราบผมก็ไม่ทราบเป็นนกของใคร เลี้ยงเหมือนกันหมดครับดูแลอย่างดีเท่าเทียมหมดครับไว้ใจได้นะครับ
ครับสำหรับเอเย่นต์ต่างประเทศนะครับ Please make sure that this man is one of the best you can find in Thailand and all the agents around the world. He's the one that's going to take care of your birds, and you can be sure and guaranteed by me and everyone here that he's the best number one. สำหรับวันนี้นะครับผมมสารและทีมงานป๋าเพิ่มนะครับคุณเหน็บคุณโจนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ พบกับเราในโอกาสต่อไปนะครับใน episode ที่สองสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ